อ่ะส่วนกิจกรรมนี้ครับท่านผู้ชมกระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมใหญ่เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเมื่อ
ค่ะ อืม
แปด มกราคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งพิธีนี้ครับมีพระพรหมโมลีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับมีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงวัฒนธรรมมีประชาชนมีสื่อเข้าร่วมครับนอกจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ก็ยังมีการอนุญาตให้นำอักษรพระนามาภิไธยสรมาประดิษฐานบนพัดรองและย่ามเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีด้วยนะครับรวมถึงจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระกุศลด้วยครับโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ท่านทรงเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาตินะฮะเรื่องแฟชั่นเนาะแล้วก็ลายผ้าพระราชทานซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินและช่างทอผ้าไทยทั่วประเทศเลยพระองค์ท่านทรงส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยให้ก้าวไกลนะฮะและมีบทบาทสำคัญด้านศาสนานำหลักธรรมคำสอนมาเผยแพร่และยังทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ค่ะ
อย่างในส่วนภูมิภาคเอง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะครับก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และมีกิจกรรมจิตอาสาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีพวกนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติวิดีทัศน์ให้กับประชาชนได้รับชมตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ด้วยครับ
อืม อืม ค่ะ